ในค่ำคืนที่ฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะหนัก เหมือนกับทำให้ใครหลายคนนั้น ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ แม้แต่คนที่เลิกงานแล้ว ต้องการที่จะกลับบ้านของตัวเอง มันก็ยังไม่สามารถที่จะกลับได้เหมือนกัน ไหนจะกลัวรถติด ไหนจะกลัวน้ำรอการระบายอีก ดีไม่ดีถ้าเกิดรถไปเจอน้ำท่วมสูง ก็อาจที่จะพังเสียหาย มันก็ไม่คุ้มอีก อาจจะได้เสียเงินค่าซ่อมหลายบาท หลายคนจึงเลือกที่จะอยู่ที่เดิม รอให้ฝนมันหยุดตกเสียก่อนค่อยออกเดินทางอะไรแบบนั้น เหมือนกันกับโอ ที่ตอนนั้นเธอเลิกงานแล้ว ปกติก็จะกลับห้องพักในทันที เดินไปขึ้นรถเมล์ที่ป้ายกับห้องพักที่อยู่แถวห้วยขวาง เพียงแต่ว่าวันนั้น มันกลับได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ถ้าจะให้เดินตากฝนไปรอขึ้นรถเมล์ที่ป้าย ตัวเองก็กลัวว่าจะเปียกฝน กว่าจะถึงห้องพักก็อาจจะไม่สบายเอาได้ งานที่เธอได้ทำอยู่นั้น หัวหน้ายิ่งใจดำ ไม่ยอมให้ลาเลยสักครั้งเดียว แม้จะเป็นไข้ไม่สบายหนักแค่ไหนก็ตาม ก็ยังต้องแบกสังขารของตัวเองไปทำงานอยู่ดี ไม่งั้นก็อาจจะถูกหักเงินเดือน ที่ปกติก็แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้ว ถ้ายังมาถูกหักอีก ก็คงต้องกินมาม่ากับไข่ต้มทั้งเดือนแน่ โอก็เลยได้แต่นั่งรอให้ฝนมันซาลงก่อน ค่อยเดินทางกลับห้องพักอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็มีคนอื่นๆมานั่งรอให้ฝนมันหยุดตกก่อนด้วยเหมือนกัน ผ่านไปราวชั่วโมงหนึ่ง ฝนมันทำท่าจะหยุดตก อาจจะมีตกลงมาไปปรอยบ้างก็จริง แต่ก็สามารถที่จะเดินตากฝนไปที่ป้ายรถเมล์ได้ โอจึงได้ก้าวขาออกมาจากที่ทำงาน แต่ว่าเพื่อนคนหนึ่งที่มีรถยนต์ส่วนตัว กลับได้พูดชวนขึ้นมาก่อนว่า โอ้เดี๋ยวฉันไปส่งที่บ้านเอง ฝนมันยังตกไปปรอยอยู่เลย ไปกับฉันเถอะ โอไม่ใช่คนที่หยิ่งอะไรอยู่แล้วล่ะครับ เพื่อนอุตส่าห์มีน้ำใจ แล้วจะปฏิเสธทำไมกันล่ะ เธอก็เลยได้เดินไปขึ้นรถของเพื่อนเพื่อที่จะกลับบ้านพักของตัวเอง พอรถได้วิ่งออกไปจากที่ทำงาน มันก็เป็นไปตามคาดเลยล่ะครับ ที่จะมีน้ำท่วมรอการระบายอยู่หลายที่ ดีที่รถของเพื่อนนั้น มันเป็นรถกระบะที่ค่อนข้างจะสูง น้ำท่วมสูงเพียงหัวเข่าจึงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด มันถึงแค่ครึ่งล้อเท่านั้น ไม่นานรถของเพื่อนก็วิ่งมาถึงหน้าปากซอยเข้าบ้านพักของเธอแล้ว ด้วยความที่เกรงอกเกรงใจ ก็เลยได้บอกให้เพื่อนจอดอยู่หน้าปากซอยนี้แหละ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในซอยเอง ซอยมันเล็กเดี๋ยวจะถอยออกมาลำบาก เพื่อนก็เลยได้จอดให้เธอลงที่หน้าปากซอย โอก็ได้แต่พูดขอบคุณเพื่อนไปที่อุตส่าห์มาส่ง ไว้ถ้ามีโอกาสจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็นการตอบแทนแล้วกัน เพื่อนก็ได้แต่บอกนะครับว่า เดี๋ยวจะล้างท้องรอเลย แล้วก็หัวเราะออกมาอย่างพอใจ ทีนี้พอตอนที่กำลังจะลงจากรถ สายตาของเธอนั้นกลับได้หันไปเห็นว่าหน้าปากซอยเข้าบ้านของเธอ มันได้มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ตอนแรกนั้นโอก็คิดนะครับว่า ผู้ชายคนนี้น่าจะมายืนรอแฟนกลับบ้านละมั้ง ฝนตกอาจจะเป็นห่วง เพราะว่าในซอยบ้านพักของเธอนั้นมันมีห้องเช่าบ้านเช่าอยู่มากมาย และมันก็มีคนเช่าอยู่แทบจะเต็มทุกที่เลย ผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่พักอยู่ในซอยนี้แหละ พอเธอได้เดินลงจากรถของเพื่อนแล้ว ก็ยืนโบกมือบายบายเพื่อนอีกครั้ง เพื่อนก็ได้แต่ขับรถกลับบ้านของตัวเองไป โอก็เลยได้เดินไป กำลังจะเลี้ยวเข้าไปในซอย แต่มันกลับได้มีเสียงคนพูดขึ้นมา กลับด้วยสิ เสียงพูดนี้ มันค่อนข้างที่จะใหญ่ๆเย็นๆ เป็นเสียงพูดของผู้ชายอย่างแน่นอน เธอนึกขึ้นมาได้ครับว่าเมื่อกี้ เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าปากซอยนี่ อาจจะเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ เลยได้หันหน้าไปดูตรงที่เคยได้เห็นเขายืนอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ ผู้ชายคนนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอหันซ้ายมองขวา ก็ยังไม่เจอผู้ชายคนนั้นอยู่ดี จนได้แต่คิดนะครับว่า แล้วเสียงคนพูดเมื่อกี้ล่ะมันเป็นเสียงของใครกัน ทันใดนั้น มันกลับได้มีลมมาปะทะที่คอด้านหลังของเธอ จนรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา จนต้องรีบหันกลับไปมองด้านหลังของตัวเองในทันทีทันใด คราวนี้ โอถึงกับต้องสะดุ้งจนถอยหลังไป 2-3 ก้าว เพราะผู้ชายที่เห็นมายืนอยู่หน้าปากซอยที่คิดว่าเขามายืนรอแฟน ตอนนี้เขากลับได้มายืนอยู่ข้างหลังของเธอตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วใบหน้าของผู้ชายคนนี้นั้น มันก็เป็นใบหน้าของคนที่เรียบเฉยเป็นอย่างมาก ไร้ความรู้สึกใดๆสายตามองตรงมายังโอที่ยืนจ้องมองอยู่ด้วยความตกอกตกใจ เธอคิดว่าผู้ชายคนนี้คงจะไม่ปกติแน่เลย อยู่ดีๆถึงเดินมายืนอยู่ข้างหลังคนอื่นแบบนี้ เลยได้รีบหันหลังกลับไปเดินเข้าไปในซอยดีกว่า จะยืนอยู่ตรงนั้นไปทำไมกัน คืนเกิดอะไรขึ้นมาใครจะช่วยเหลือ ทีนี้พอโอได้เดินเลี้ยวเข้าไปในซอย เธอกลับได้รู้สึกนะครับว่า ทุกอย่างที่อยู่ในซอยบ้านพักของเธอนั้นเหมือนกับเปลี่ยนไป ทุกคืนที่ได้เดินกลับมาบ้าน แม้ว่าจะดึกดื่น 3-4 ทุ่มหรือว่าดึกมากกว่านี้5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ตาม มันก็มักจะมีผู้คนพากันเดินเข้าออกอยู่ในซอยนี้อยู่แทบตลอดเลย แทบจะไม่เคยได้ร้างผู้คนใดๆแต่ทำไมค่ำคืนนี้มันกลับไม่มีใครเดินอยู่ในซอยเลยสักคนเดียวเกิดอะไรขึ้น จะว่าเป็นฝนตกมันก็ไม่น่าจะใช่นี่ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันก็หยุดตกไปแล้ว แล้วที่สำคัญ โอรู้สึกว่าทำไมซอยกลับบ้านของตัวเองในค่ำคืนนี้ มันดูเศร้าๆมองๆยังกับว่าในซอยนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่เลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอได้แต่พูดถามตัวเองอยู่ในใจครับ กับสิ่งที่ได้สัมผัสในค่ำคืนนี้ เธอรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาอยู่ครั้ง ขนบนตัวมันก็ได้ลุกสู้ขึ้นมา เลยพยายามที่จะสาวเท้าก้าวยาวๆกลับห้องพักของตัวเองดีกว่า แต่พอเดินเข้าไปในซอยนั้นได้ยังไม่ถึง19ด้วยซ้ำ มันกลับได้มีเสียงผู้ชายใหญ่ๆแหบๆพูดขึ้นมาอยู่ครั้ง กราบด้วยคนนะ มันก็ทำเอาโอถึงกับสะดุ้ง เธอรีบหันควับกลับไปมองข้างหลังอยู่ครั้ง คิดว่าต้องเป็นผู้ชายคนเดิมอย่างแน่นอน ซึ่งปกติโอนั้น เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่เรียบร้อยพูดจาไพเราะอ่อนหวานอะไรอยู่แล้วล่ะครับ ยิ่งมาในตอนนี้เธอกลับคิดว่าตัวเอง กำลังได้ถูกโจรโรคจิตตามมาหรือเปล่า เลยกับว่าจะด่าให้มันเสียหมาไปเลย รู้จักปากลูกแม่ค้าน้อยไปซะแล้ว เพียงแต่ว่าเธอนั้น กลับไม่เห็นจะมีใครอยู่ข้างหลังเลยสักคนเดียว ผู้ชายคนนั้นหายไปในอีกครั้งแล้วก็ไม่รู้ แม้ว่าเธอจะรู้สึกกลัวๆขึ้นมาบ้างแล้วก็ตาม แต่ก็คิดว่าใครมาแกล้งกูวันเนี่ย ปากก็เลยได้พูดด่าออกไปตามประสาลูกแม่ค้า มึงเป็นส้นตีนอะไร จะมากลับบ้านกับกูเพื่ออะไรกันล่ะ กูชอบอยู่คนเดียวมึงไปไกลๆเลยนะ โอพูดออกไปเพียงเท่านั้นครับ แล้วก็หันหลังเดินกลับไปที่บ้านพักของตัวเองดีกว่า ซึ่งมันก็อยู่ค่อนข้างที่จะลึกเหมือนกัน แล้วเมื่อเธอยิ่งเดินเข้าไปในซอยนั้นลึกเท่าไหร่ โอกับยิ่งรู้สึกแปลกๆมากขึ้นทุกทีทุกที มันรู้สึกยังกับว่าตัวเองเดินเข้ามาผิดซอยอะไรแบบนั้น บ้านคนมันไม่เหมือนเดิมที่เคยได้เห็นมานาน จนคิดว่าตัวเองเดินมาผิดซอยจริงๆหรือเปล่าเนี่ย โอตัดสินใจที่จะหันหลังกลับไปมองข้างหลัง เพื่ออยากจะดูว่าตัวเองนั้น เดินเข้ามาผิดซอยจริงๆหรือเปล่า แต่พอเธอได้เห็นป้ายร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ตรงข้ามกับซอยเข้าบ้านของเธอ มันก็ยังมีอยู่นี่ มันจึงเป็นสิ่งยืนยันว่าเธอนั้นไม่ได้เข้ามาผิดซอยแต่อย่างใด แต่ทำไมซอยนี้มันกลับไม่เหมือนเดิมล่ะ ตึกพวกนี้มันมาจากที่ไหนกัน จะว่ารีโนเวททำไม มันเจอเร็วแค่ชั่วข้ามคืนขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเธอนั้นไม่ได้สังเกตว่าในซอยมันเปลี่ยนไป ทีนี้ในระหว่างที่โอได้คิดไปต่างๆนานาอยู่นั้น ทันใดนั้นมันกลับได้มีเสียงคนหัวเราะดังขึ้นมาครับ มันเป็นเสียงหัวเราะของผู้ชาย ที่ใหญ่ๆยันๆยังไงก็ไม่รู้ เธอรีบหันกลับไปมองทางเสียงที่ได้ยินนั้นอีกครั้ง คราวนี้โอกลับได้เห็นผู้ชายคนนั้น เขามายืนอยู่ข้างหน้าเธอห่างกันไม่ถึง2 เมตรด้วยซ้ำครับ เสียงหัวเราะนั่นมันได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง มันก็ทำเอาโอถึงกับขนลุกขึ้นมามากกว่าเดิมเสียอีก แม้จะสงสัยว่าเขาจะหัวเราะทำไมกัน เมื่อได้เห็นแล้วว่ามันเป็นเสียงหัวเราะของใคร เธอก็เลยได้สาวเท้าก้าวยาวๆ เพื่อที่จะเดินหนีผู้ชายคนนี้ไปสักที ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เขาถึงได้ตามเธอมาขนาดนี้ แล้วพอโอกำลังจะเดินแซงผู้ชายคนนั้นไปแล้ว เขากลับได้พูดขึ้นมาอีกว่า ผมขอไปอยู่ด้วยคนนะ โอรีบพูดปฏิเสธออกไปในทันทีทันใด ไม่ให้มาอยู่หรอก คุณเป็นใครก็ยังไม่รู้เลย จะใช่คนหรือเปล่ายังไม่มั่นใจด้วยซ้ำ แล้วจะมาอยู่กับฉันได้ยังไงกันล่ะ ไปเลยนะ จะไปที่ไหนก็ไป โอพูดบอกไปแบบนั้น พร้อมกับหันหน้าไปมองผู้ชายคนนั้นอีกครั้งครับ คราวนี้ เธอกลับได้เห็นว่าหัวซีกซ้ายของผู้ชายคนนั้น มันได้ยุบลงมาจนมาถึงบริเวณดวงตาอย่างน่ากลัว แล้วใบหน้าฝั่งนี้มันก็เละๆมีเลือดไหลย้อยลงมาจนอาบแก้ม แขนของเขาก็หักห้อยลงมาข้างตัวอย่างน่ากลัวอีกต่างหาก ผู้ชายคนนี้ได้พูดขึ้นมาอีกครับว่า ขอผมไปอยู่ด้วยคนนะ โอในตอนนั้นไม่สนอะไรมันอีกแล้วล่ะครับ เธอมั่นใจแล้วล่ะว่าตัวเองนั้น กำลังได้เจอผีอยู่อย่างแน่นอน ยังไงซะผู้ชายคนนี้ก็คงจะไม่ใช่คนแน่ สมองของเขาได้ยุบลงมาสักขนาดนี้แล้ว ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกเหรอ มันก็เก่งเกินคนเกินไป โอจึงได้รีบวิ่งแบบไม่สนใจที่จะหันหลังกลับไปมองข้างหลังอีกเลย แม้ว่าหูทั้งสองข้างของเธอนั้น จะยังคงได้ยินเสียงคนวิ่งตามหลังมาอยู่ตลอดก็ตาม พอโอได้วิ่งเข้าไปในซอยลึกเท่าไหร่ มันกลับค่อยๆมืดลงเท่านั้นครับ เพราะทั้งสองข้างทาง มันไม่ได้มีบ้านคนเหมือนอย่างหน้าปากซอย ไม่มีไฟข้างถนนเลยสักดวงเดียว ทั้งที่ปกตินั้น มันจะมีไฟอยู่ตลอดทั้งซอย เมื่อเธอได้เจออยู่กับอะไรก็ไม่รู้ น้ำตามันก็เลยได้ไหลออกมาอย่างพรั่งพรู โอวิ่งไปยังไม่มีจุดหมายปลายทาง เธออยากจะวิ่งกลับห้องพักของตัวเอง แต่ทำไมทุกอย่างอยู่ตรงหน้ามันกลับเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันไม่เหมือนเดิมเลยสักอย่างเดียว จนได้เกิดความกลัวต่างๆขึ้นมาในจิตใจ เธอไม่อาจที่จะทนมองอะไรข้างหน้าได้อีกแล้ว กลัวว่าตัวเองนั้นจะได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวกว่าเดิม มันจะทำให้จิตใจยิ่งเตลิดเปิดเปลืองกลัวไปไกล จึงได้ตัดสินใจที่จะหยุดวิ่ง เลือกที่จะยืนนิ่งหลับตาดีกว่า เธอได้แต่คิดอยู่ในใจนะครับว่าจะทำยังไงต่อไปดี ให้มันหลุดพ้นออกจากสถานการณ์ในตอนนี้ แต่ทันใดนั้น มันกลับได้มีมือของใครบางคน มาจับที่หัวไหล่ของเธอเอาไว้ แต่นั่นมันก็ทำให้โอนั้นถึงกับได้ร้องแหกปากออกไปว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว อย่ามาตามฉันเลยนะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ ฉันกลัวแล้วจริงๆ แต่มันกลับได้มีเสียงคนพูดขึ้นมาว่า โอ้พี่เองเป็นอะไร มันยืนหลับตาอยู่ตรงนี้ทำไมกัน โอจำได้ดีครับว่าเสียงนี้ มันเป็นเสียงของพี่ข้างห้องที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เธอก็เลยได้ตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดู ก่อนที่จะได้เห็นเป็นพี่ข้างห้องจริงๆ แล้วข้างทางทั้งสองข้างในตอนนี้ จากที่มันเป็นอะไรมืดๆไม่มีบ้านคน มันก็กลับเป็นมามีบ้านคน มีตึกลาห้องพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆ ซึ่งโอในตอนนี้ เธอได้วิ่งมายืนอยู่หน้าห้องพักของตัวเองแบบพอดิบพอดี แล้วเธอก็ได้เห็นว่ามันมีผู้คนเดินอยู่ในซอยมากมายตั้งหลายคน มันก็ทำเอาโอนั้นถึงกับงงไปหมดเลยล่ะครับ เธอรีบกอดพี่ข้างห้องคนนั้นเอาไว้ ด้วยความโล่งอกโล่งใจ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้ตัวเองได้เจออยู่กับอะไรกันแน่ เมื่อได้รู้ว่าตัวเอง ได้มาถึงห้องพักแล้ว เธอก็เลยได้แต่รีบดึงแขนของพี่ข้างห้องคนนั้น ขึ้นไปบนห้องของเธอในทันที พอเข้าไปในห้องได้ โอก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอมาเมื่อกี้ ให้กับพี่ข้างห้องได้ฟัง ซึ่งพอพี่ข้างห้องได้ฟังแล้ว เธอก็มีอาการตกใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันเลยล่ะครับ ซึ่งเธอก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เหมือนกันว่า สิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับโอในค่ำคืนนี้นั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่พี่ข้างห้องก็บอกนะครับว่า วิญญาณของผู้ชายที่โอได้เจอนั้น มันอาจจะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่เพิ่งได้มาเสียชีวิตอยู่ที่หน้าปากซอยก็เป็นได้ เพราะเมื่อตอนกลางวันนั้น มันได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา คือว่าตอนเที่ยงวันนั้น มันได้มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา จนกระทั่งกำลังจะมาถึงซอยแห่งนี้ อยู่ดีๆมันกลับได้มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งออกไปจากซอย อาจจะด้วยมอเตอร์ไซค์คันนั้นขี่มาด้วยความเร็วสูง ก็เลยได้ชนกับกระบะคันนี้เข้าอย่างเต็มเปา จนคนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยข้ามรถกระบะคันนั้นไปตกอีกฝั่งหนึ่ง คอหักเสียชีวิตคาที่ ผีผู้ชายที่โอได้เห็น มันก็อาจจะเป็นผู้ชายคนนี้ก็ได้ แต่ก็ไม่ได้ขอฟันธงแต่อย่างใด คิดว่ามันต้องเป็นผู้ชายคนนี้แหละ เพราะว่าปกติทุกคืนนั้น เธอก็เดินกลับห้องพักของตัวเองแบบนี้ ก็ไม่เคยได้เจออะไรมาก่อนเลย ค่ำคืนนั้น ด้วยความที่เธอยังหวาดกลัวอยู่ ก็เลยได้ขอให้พี่ข้างห้องนั้นมานอนเป็นเพื่อนของตัวเอง ซึ่งเพื่อนข้างห้องก็ใจดีเหมือนกันครับเธอยอมที่จะมานอนเป็นเพื่อนด้วย พอเช้าของวันใหม่ตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะได้ออกไปทำงาน โอก็เลยได้ตัดสินใจไปซื้อกับข้าวซื้อขนม ไปทำบุญใส่บาตร อุทิศให้กับผีวิญญาณของผู้ชายตนนั้น ที่เธอได้เจอได้เห็นเมื่อคืน โอได้แต่บอกเขาเป็นนะครับว่า อย่าออกมาให้ได้เจอให้ได้เห็นแบบนี้อีกเลย เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาส จะไปทำบุญให้คุณบ่อยๆก็แล้วกัน ซึ่งหลังจากนั้นมา โอก็ไม่เคยได้เจอได้เห็นอะไรแบบนี้อีกเลยล่ะครับ ซึ่งเธอก็บอกนะครับว่า เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมค่ำคืนนั้น ถึงได้มาเจอผีแบบนี้ หลายคนเคยได้บอกนะว่า คนที่ได้เจอผีนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่ดวงตก ก็เลยอาจได้เจอได้เห็นผีวิญญาณ แต่โอในตอนนั้น เธอก็ไม่ได้ดวงตกแต่อย่างใด เพราะหลังจากที่ได้เจอผีแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เกิดขึ้นกับเธอเลยสักอย่างเดียว โอก็ได้แต่คิดนะครับว่า หรือว่าผู้ชายคนนี้ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าของเธอก็เป็นได้ พอเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยได้ตามมาหลอกหลอนเพื่อที่จะให้เธอ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ หรือไม่บางทีในค่ำคืนนั้น ดวงของโอมันก็อาจจะเปิดแบบพอดิบพอดี เมื่อทุกอย่างมันพร้อม ผีตนนั้นก็เลยได้มีพลัง พอที่จะได้ออกมาปรากฏตัวให้เธอได้มองเห็นได้แบบนั้น และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด